เป็นยังไงบ้างกับความหล่อของเรางานวันนี้
ความหล่อก่อเรื่องมาก
คือแบบ ไม่ไม่อยากแบบเขาเรียกว่าถ้าพูดขายของคือจะบอกว่า RadiessePlus ทำโฆษณาออกมาแล้วแบบ ผม <laughs> ผมดูหล่อมาก
เอา
ผมดูหล่อจริง
ก็หล่อจริง
ไม่คือเราเราก็ไม่เคยมั่นใจแล้วโอ้โหยิ่งต้องมาแบบว่าโชว์ jawline โชว์แบบกรอบหน้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออแบบในชีวิตเลยคือครั้งแรกที่แบบมาโชว์เหนียงแต่ว่าเราไม่มีไงแล้วก็โชคดีอะไรเงี้ยเออเราก็เราก็โชคดี
มันทำให้กรอบหน้าเราชัดขึ้นมาจริง
คือคือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ปรับกรอบหน้าปรับให้มันมีความคมชัดในเรื่อง jawline อ่ะถ้าพูดภาษาเพื่อนๆกันก็คือก็คืออ่ะลบเหนียง แต่ว่าแต่ว่าความความพิเศษของของของ สารปรับกรอบหน้าเนี่ยคือคือมันเป็นสารที่ปรับ jawline โดยเฉพาะ
ๆอ่า
ไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นแล้วมาฉีดมั่วๆกันอย่างนี้ไม่ใช่
แต่หลายคนอาจจะกังวลเรื่องเรื่องความอะไรนะความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าด้วยด้วยแบรนด์ของ MerzAesthetics นะครับผมที่เป็นเป็นตัวแทนนำเข้าผลิตภัณฑ์เวชเวชเวชศาสตร์ความงามผมว่า
ไม่ไปยืนฝั่งนี้พี่ยืนฝั่งกูเนี่ย
รับรองได้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
มันต้องเป็นจุดดำเลยเนี่ย
ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อไปฉีดสุ่มสี่ห้าได้เพราะว่า MerzAesthetics เขาก็จะเลือกลูกค้าเลือกลูกค้าที่นี่คือแพทย์คุณหมอนะครับผมที่เป็นเป็นคลินิกและเป็นคลินิกชั้นนำนะครับผมที่ได้รับเอ่อเรียกว่าการเลือกจากทาง
ค่ะ
MerzAesthetics ไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่อยากที่จะลองทดลองเข้าไปปรึกษาหรือว่าอยากที่จะปรับกรอบหน้าให้มันดูชัดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ลองเข้าไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าแพทย์นะครับผมที่ใกล้บ้านกับคลินิกชั้นนำทั่วประเทศได้เลย
อืม อยากมี jawline แบบณเดชน์ก็มาได้
อะไรที่
ใช่ครับผมก็ใครที่อยากจะมี jawline แบบนี้ผมเองไม่ใช่ว่าไงผมผมผมเองก็ต้องฉีดเหมือนกันใช่ไหมล่ะเพราะว่า
เออ
พี่อายุมากแล้วบางทีมันก็มานะ
เออใช่มันต้องดูแลตัวเอง เออใช่ใช่
ผมคิดว่าหลังจากวันนี้น่าจะมีคนเอาไปเอาไปเป็นแบบ
เนาะ เออ
เอ่อไปเป็น reference ใช่ไหมครับ
จริงๆอะไรที่ทำให้ณเดชน์ตัดสินใจที่แบบว่าดูแลใบหน้ากันมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเราผู้ชายแมนแมน
ผมถ้าผมผมพูดผมจะผมรู้สึกว่าผมอ่ะพูดเหมือนรุ่นพี่นักแสดงหลายท่านที่เขาผ่านอายุผมมาแล้วตอนผมยี่สิบกว่าผมแทบจะไม่ได้ดูแลสุขภาพผิวหน้าเลย
อืม
แต่พอมันเข้าเลขสามสิบอ่ะพี่ทุกอย่าง มันเปลี่ยนเร็วมากครับ
อืมอืม
รอยย่นที่มันมาเร็วนะครับผม ไขมันบนใบหน้ามันก็มาเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราย้อนเวลากลับไปได้เราจะดูแลตัวเองให้เร็วกว่านี้ดีกว่านี้
อืม
เออไม่งั้นพี่ถามอะไรที่มันสัมผัสได้ว่ามันต้องพึ่งแล้ว
ผมว่าคือตัวเราเองเนี่ยเราเราเราอาจจะมีผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยชอบไปเข้าคลินิกหรือว่าดูแลตัวเองคืออย่างมากก็ทาครีมทาเซรั่ม
รอยย่นเหรอ
อืม
แต่ไอ้เรื่องของการดูแลทางทางคลินิกความงามเนี่ยไม่ไม่เคยอยากเข้าไปแต่ว่า
อ่า
หลายๆครั้งหลายๆคนที่อยู่รอบข้างเขาเริ่มทักแล้ว
อ่า
ทักยังไงบ้าง
เพราะว่าเออณเดชน์ไม่ไม่ได้แล้วนะ
อ่า
มันมาแล้วนะณเดชน์เอ้ยตอนนี้มันพี่ว่าผิวมันแห้งไปนะเออตีนกามาแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็น
อืม
มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนเรารู้สึกว่าเราเริ่มดูตัวเองในใน playback เริ่มดูตัวเองในรูปภาพหรืออะไรที่แฟนแฟนคลับเขาแชร์กัน
อืม
เริ่มเห็นแล้วว่าเออถ้าเราไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้
ค่ะ
อนาคตมันยับกว่านี้แน่
นอยมะนอยมะ
เออ
ฮะ
เรานอยมะ
ไม่หน่อยครับไม่หน่อย
กับที่มันเปลี่ยนไป
คือคือผมผมผมส่วนตัวมันยังมันยังทันไง
อ่า
แต่หลายๆคนเขาอาจจะยังไม่มันไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออก็โชคดีที่คนรอบข้างเนี่ยพยายามผลักดันให้เราให้เรายังรักษาเอ่อ
เออ
นอกเหนือจากเรื่องของคุณภาพการทำงานเรื่องของการแสดงเนี่ยเรื่องของสิ่งที่เราเอ่อโชว์อยู่ตลอดเวลาหรือว่าใบหน้าหรือว่ารูปร่างเนี่ยเราก็ต้องรักษาจะดูแลแต่ body กล้ามท้องเดียวก็ไม่ได้
อืม
ท้องจะตึงหน้าเหี่ยวก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็ต้องต้อง balance ให้มันดีที่สุด
เออ
ทุกวันนี้ใช้วิธี
อ่ะแต่หลายคนบอกว่า
อ่ะ
การดูแลตัวเองยังไงพี่ดิ ทุกวันนี้ใช้วิธีใช้วิธีการดูแลตัวเองยังไง
ฮะ คือไอ้เรื่องพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยก็พยายามทำให้ได้อยู่ครับแต่ว่า
จงเราเป็นคนหมอไม่คนไม่พออยู่
ส่วนใหญ่เรื่องของการทาครีมเราก็พยายามที่จะทาอะไรที่มันที่มันที่มันถูกกับผิวเราผมเป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกัน
ทำไมต้องบัก
อืม
อาหารผมว่าถือว่าเป็นจุดแรกสำคัญที่สำคัญที่สุดนะครับผม
มีสินค้าตลอดเลย
เอ่ออย่างอย่างสองรองมาก็เอ่อน่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายแต่บางครั้งเนี่ยบางทีการออกกำลังกายเนี่ยมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมเอ่อไขมันในร่างกายไขมัน
จ้ะ
มนุษย์เราต้องการไขมันที่ที่ยังยังอยู่ในในภายใต้ผิวหนังอยู่
จ้ะ อืม
เมื่อไหร่ที่มันมากเกินไปผมก็มีนะช่วงที่ออกกำลังกายมากเกินไปหน้าเนี่ยแบบจะรู้สึกว่ามันมันไม่ fresh มันเหี่ยวมันอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องอยู่ที่การ
อืม
balance ชีวิตจริงๆ
ให้ดีเออ
อ่ะแต่เวลาเราขึ้น บีที เอส เราหน้าเราก็รอดทุกครั้งในการที่คนถ่ายคลิปมาหน้าเราก็เอ้ย
จริงสด
เออหน้าสด
สดแค่ไหนมันก็
ใส่ใส่หมวกไหมใส่ใส่หมวกใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยเปล่าไม่ใช่
ก็คือยังหล่อ
อ๋อ
อ๋อ
เราไม่ได้ปลอมตัวขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
เออจริงๆมันมันโอเคไหมเวลาคนทักแบบอุ้ยณเดชน์หน้าสดหล่อมากบน บี ที เอส
ก็เพิ่งออกมาจากคลินิกไง
นี่
อ๋อ
ตัวจริงหลอกอะไรทีวีอย่างเงี้ยเจอบ่อยไหม
อืม
แบร์เจอบ่อยไหมตัวจริงหลอกอะไรทีวีพี่อะไรเงี้ย
ฮะ
เซ็นกี่ปีวันนี้พี่อยากรู้
ก็ก็ก็เจอบ่อยแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นต่างจังหวัด
อ่า
เวลาไปเจออะไรเขาบอกโอ้ยตัวจริงแบบ
เขาทักเขาทักแบบนี้ใช่ไหมเราว่า
หล่อกว่าในทีวี
อ่า
ทำไมตัวเล็กจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะถามเรื่องหนังนะคะพี่แบร์ขาทะลุไปแล้วหกร้อยล้านกว่าละเข้าเจ็ดล้านร้อยแล้ว
ก็ไม่น่าเชื่อครับช่วงนี้ก็ก็เดินสายขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนธี่หยดสองกันแบบทุกวันเกือบเกือบทุกวันเลยแล้วกันนะฮะตั้งแต่หนังฉายเข้าไปคือรถทัวร์ตลอดแล้วก็ รายได้และก็แรงสนับสนุนแรง support ที่แฟนคลับธี่หยดสองให้มามันมันมีมากมากๆเลยเพราะเราแบบเราไม่คิดว่าเราจะมาได้เร็วขนาดนี้
อืม อืม
ก็ ต้องขอบคุณ คนไทยทุกคนครับที่ช่วงนี้แบบหันมาแบบสนับสนุนหนังไทยนะครับผมแล้วก็ฝากถึงหนังไทยเรื่องอื่นๆด้วยตอนนี้ก็มีเข้าโรงเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้เป็นเป็นเรียกว่าถือว่าเป็นการแบบว่า
อืม
กระเตื้อง
เข้าฟิตเนสแบบการดูดูภาพยนตร์ไทยแล้วกัน
เออ เออแต่ว่าก็มี
เซอร์ไพรส์กับรายได้ไหม
อืม
แบบเซอร์ไพรส์ครับตอนแรกคือไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับไม่ได้คาดหวังเลยยิ่งเป็นภาคสองด้วยใช่ไหมฮะ
อืม อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำงานของเราเต็มที่อยู่แล้วแหละแต่พอผลออกมาแบบนี้คือแบบ
เออ
เฮ้ยมาขนาดนี้เลยเหรอเร็วมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
พี่แบร์มีไป
แต่ทีมงานค่อนข้างมีความมั่นใจอยู่ระดับหนึ่งนะ
สอง
แล้วพอมันเกินเกินเกินคาดจากทีมงานคิดไว้ไหม
ผมว่าทีมงานก็ก็ก็ไม่ไม่คาดไม่คาดคิดเหมือนกันว่า คืออ่ารายได้สมมติว่าห้าร้อยล้านที่ภาคแรกเนี่ยใช้เวลาร้อยกว่าวันนะครับ
อืม
แต่ภาคนี้สองอาทิตย์
ไวมาก
มันมันสองอาทิตย์มัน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  beat beat record เอ่อภาคแรกได้แล้วอะไรเงี้ย
เออ กราฟมันพุ่งเกิน
ผมว่าตอนตอนนี้
แต่เสียงแม่จะเข้านี่หมดแล้วนะ
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวดูทางกระแสของของคนดูก่อนว่าว่าเป็นยังไง เอ่อเท่าที่ได้ฟังผู้ใหญ่มาก็คือเอ่อภาคสามเนี่ย
อ่ะภาคสามไปภาคสามแล้วเหรอ
ยัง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  ยังครับยังภาคสามเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะทำแต่
เออ อ่า
แต่เหมือนมีกระแสว่าแฟนๆแบบอยากให้แบบไปทำเรื่องของคนนั้น
เรียกร้อง เออ
ทำเรื่องของคนนี้
ขยายต่อ
อ่าแต่พี่แต่พี่เป๊ปแต่พี่เป๊ปบอกแต่พี่เป๊ปบอกว่าให้คิวมาแล้วกลางปีหน้า
แล้วคิวแล้วคิวให้หรือยัง
เออ
อ๋อ
ยังไง
ใช่ไหม
ณเดชน์
อ่ะเก็บทรงอ่ะณเดชน์เก็บ
ใช่ไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
ทรงดีๆนะ
ณเดชน์เอายังไงใช่ไหม
ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะทำแบบไหน
อันไหนพี่แจ้งให้ทราบแล้วกันพี่เป๊ปบอกว่าได้คิว
ไม่แต่ว่า เรา
พี่แป๊บบอกพี่
มาแล้ว ใช่
อ๋อโอเค
ก็เราเคยเกริ่นไว้ไงว่ามันเป็นจักรวาลธี่หยดอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละครับก็คือ
อ่า
ไม่ปฏิเสธด้วย
คือตัว ลึกๆผมเองเนี่ยยังไม่รู้ว่าจริงๆเขาจะเขาจะวางแผนออกมาแนวไหน
อืม
นะครับสำหรับภาคสามไม่รู้ว่าจะมีแบบไปทำอะไรที่มันเป็นแบบภาครองก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า แสดงว่าความคาดหวังของแบร์มีรุนแม้ว่ามันจะถึงพันละ
อ่ะจริง
เออใช่จะถึงไหม
พันล้าน
ผมอ่ะไม่ไม่ลุ้นรายได้เลยเอาถ้าพูดตรงผมไม่ได้ไม่ได้ด้วยเขา
อืม
<laughs> แต่ว่า
เออ
แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ถ้ามันถ้ามันได้มันได้มากกว่านี้เรื่อยๆมันก็คงจะเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า
เออ
มันเป็นการกระตุ้นเรื่องของภาพลักษณ์ของหนังไทยเรานะครับคืออย่างมากในต่างชาติเห็นว่าโอ้โหเออนี่เป็นอีกหนังอีกหนึ่งเรื่องนะที่สร้างรายได้แบบดีมากๆเลยในไทยเขาก็อยากที่จะเอาไปฉายในบ้านเขาเผื่อที่จะ
อืม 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 อืม
คนดูเขาอาจจะชื่นชอบได้แล้วก็
อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตเราอาจจะได้มีโอกาสไปไปร่วมงานกับต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นการต่อยอดและเป็นการพัฒนาศักยภาพของของวงการหนังไทยซึ่งผมเชื่อว่า
เออ มันก็ต่อยอด
ตอนนี้ไม่มีใครแบบอยากจะมาแข่งขันนะทุกคนอยากให้มันเป็นเป็นเรื่องที่มัน
เออ
มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ๆเอาอย่างนี้ถ้าทะลุพันล้านเขาจะมีโบนัสให้พี่ยักษ์ไหมครับ
ไม่ไม่ซีเรียสเลยครับไม่
ก็คือพี่ยักษ์ไม่เอา
เอ่อเอาครับ
แต่เราจะได้เป็นนักแสดงพันล้านเรื่องแรกเลยนะ
เออใช่
ไม่
ขึ้นชื่อนามสกุลพระเอกพันล้านนะ
เออ
พันล้าน
พระเอกพันล้าน
ถ้าถ้าได้ก็จะตามรอยพี่โอ
เออ
เออ อ่ะ
ก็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 จริงๆเป็นความฝันของของทีมงานเหมือนกันที่ที่ก็ก็อยากที่จะได้ได้ไปใกล้เคียงที่สุด
อืมอ่ะ
อ่าพี่ถามพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งของพี่ถามเรื่องยาย่าก่อนแป๊บนึง
จ้ะ
ยาย่าบอกรายการบอกว่าให้เราซ้อมเรียกชื่อลูกไปแล้ว
โอ้ย
ตั้งชื่อไว้แล้ว
ครับใช่
เอ้ยเออเออพี่อยากรู้ว่าชื่อลูกมันยากขนาดไหนที่มันจะต้องแบบว่า
ทำไมต้องซ้อม
เออ
ต้องซ้อมเรียกตั้งแต่ตอนเนี้ย
เอ่อไม่พอดีว่าเอ่อ คือคือชื่อลูกอ่ะคือบางทีผมก็พูดผิดใช่ไหมเพราะ
อ่า
คือหมายถึงว่าก็เลยต้องแบบซ้อมซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆจะ แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าชื่ออะไร
ยางยางแต่เขาบอกว่าให้
อ่า
ยังยัง
ณเดชน์ซ้อมพูดทุกวัน
เสียงมันออกเสียงยากยังไงมันออกเสียงยาก
ก็เลยก็เลย ก็
อ่ามันมันมันออกเสียงถ้าถ้าออกเสียงผิดก็จะเป็นเป็นอีกชื่อหนึ่งอะไรอย่างงี้ไงอ่า
มันเป็นภาษาอะไรอ่ะพี่แบร์
มันภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษนี่แหละตัว alphabet นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
อ่า
alphabet
แต่มันยากเหรอ
แต่ว่ารากรากศัพท์เนี่ยมันมาจากประเทศอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะ
อ๋อ
ชื่อเนี้ยมันได้มาจากอะไรยังไม่ต้อง
น้องอัก
เดินเดินอยู่ก็คิดกันเลยพี่
เออ
หรอ
กี่พยางค์
ขึ้นมาในหัวก็เออชอบดีนะอะไรอย่างงี้
สองพยางค์ไหมพี่แบร์
ไม่ไปดีกว่า
สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายป่ะ
ฮะ
สามารถใช้
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เอาแสดงว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะ
เอาเอาผู้หญิงหรือ
ไม่ก็เตรียมไว้สองชื่อไง
อ๋อผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
อ่าเตรียมไว้สองชื่อ
อะไรจริงที่บอกออกเสียงยากนี่ต้องออกเสียงตามเสียงยาย่าหรือว่าออกเสียงตามรากศัพท์ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ตามออกเสียงตามรากศัพท์ภาษาอังกฤษครับ
อ่า
อ๋อแล้วถ้าออกเป็นเสียงยาย่ามันจะเป็นยังไง
ฮะ
เออ
ไม่รู้เดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวให้เขาพูด
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง accent มันได้แค่ไหนแล้ว
ฮะ
ปากยังต้อง
เออ
โอ้ยง่ายคือคือบางทีเราก็ทำหลายอย่างในชีวิตเราบางทีเราก็อาจจะแบบลืมลืมบ้างอะไรเงี้ยเอาคำนั้นมาปนกับคำนี้อะไรอย่างงี้
เอเบอร์ เอเบอร์เบเกอร์ชาลีดอง
แล้วชื่อนี้ก็คือ finally เลยไม่เปลี่ยน
อันนี้อะไรไล่ไล่เหรอ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นครับว่าจะต้องเป็นชื่อนี้เลยอะไรเงี้ยผมว่าเอ่ออาจจะแบบเดี๋ยวไม่รู้อ่ะผมแล้วแต่เขาด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วชื่อนี้ต้องรออีกนานไหมคะ
อุ้ย
จะได้ใช้ต้องรออีกนานไหมกว่าจะได้เรียก
ก็
ถามคุณ
ก็จริงๆจริงๆก็ก็ก็อยากเรียกแล้วแหละแต่ว่า
อ่า
ยังยังไม่ถึงเวลา
นี่
ยังไม่ถึงเวลา
ก็แสดงว่าตั้งใจไว้ว่าชายคนหญิงคนนะสิถ้าเตรียมไว้ขนาดนี้
เป็นแฟนเป็นแฟนเออ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ก็แล้วแต่เลยครับใครใครมาก่อนคนนั้นก็ก็ได้ก็ได้ไปใช่เหมือนวิ่งไล่จับกันแล้วกัน
ชายก่อนหญิงก่อนก็ได้
งานแต่งก่อนงานแต่งต้องมาก่อน
เออ
เออ
ไหม
วางแผนไปเลยไกลอนาคต
เออ
อันนี้จองโรงเรียนลูกยังฮะทานโทษ
ดูดู
ค่ะงานหน้าก็ได้
ดูไว้แล้วดูไว้แล้ว
อุ้ย
ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าดูสถานที่ไว้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหจะต้องแบบ
ขอวางแผน
อ่าศึกษาไว้ก่อน
เป็นตรงนี้อะไรเงี้ย คือไม่อยากให้ลูกต้องตื่นแต่เช้ามากๆเพื่อที่จะนั่งรถติดไปโรงเรียนอ่ะ
อืมอืมอืม
บ้านที่เรือนของที่เราจะซื้อไว้
โอ้ยร้อยคำใบแล้วเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้ว
คือคือคือเรือนหอที่ซื้อไว้เนี่ยก็คือซื้อไว้เพราะว่าเราชอบ
อ่า
อืม
แต่เรายังไม่ได้คิดว่าแบบเออมันจะต้องใกล้โรงเรียนอะไรเงี้ยคือคือเอาเอาตรงนี้เอาชอบไว้ก่อน
อืม อ่า
อยู่แล้วรู้สึกสบายใจไว้ก่อน
ออกเสียงไงคะพี่แบร์สรุปออกเสียงไง
อะไร ไม่ได้พูดไม่ได้
ไม่ออกเสียงไม่เท่าไหร่ไปเดินแถวไหนแล้วเห็นอะไร ถนนแถวไหน
เออแล้วสถานการณ์ให้ฟังได้ไหมว่ามันเดินเห็นอะไรอยู่ถึง
เอาเอาเล่าแค่สถานการณ์อยากรู้ว่ามันอยู่ดีมาถึง
ถึงชื่อขึ้นมา
มันปิ๊งขึ้นมา
มันเกี่ยวกับสถานที่ตรงนั้นไหมหรือว่า
เดินคุยเรื่องอะไรกันตอนนั้นอะอยาก
คือ ผมไม่แน่ใจมันคุยกันไปเรื่อยๆครับคุยกันหลายเรื่องแล้วก็
อ่า
แล้วก็คงน่าจะเริ่มกันคุยเรื่องว่าเออถ้าแบบมีลูกถ้าลูกชายจะตั้งชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
หรือไม่ก็ดูเรียวแล้วมันเหมือนมีชื่อแบบ ชื่อโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่แบบมาคุยกันเรื่องชื่อลูกเลย
อืม อืม
เดินริมฟุตบาทนี่แหละซอยแถวสุขุมวิทนี่แหละ
เขาไปทางสุขุมวิทด้วย
สุขุมวิทด้วย
ไม่เราก็พูดไปเรื่อยๆ
แป๊บนึงพี่คิดถึงอิตาลีนะ
ฮะไม่ครับ
ในไทย
อิตาลี
สุขุมวิทเลย
สุขุมวิท
บ้านเฮาเนี่ยแหละครับผม
บ้านเฮาอ่า
แล้วเขาพูดชื่อมาแล้วเรา
เหรอ ไม่ผมก็ชอบเลยอะ หวานดีหวานดี
หวานชื่อหวานเนี่ย
หวานดี
ชื่อหวาน
ไม่ไม่หมายถึงว่า แบบมันฟังแล้วมันดูหวานดี
moment นั้น
อันนี้คือชื่อผู้หญิงมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็เลยคิดถึงผู้ชายเพิ่มขึ้นมาหรือยังไง
อืมไม่แน่ใจนะผมว่า
อ่า
เลยอ่ะ
เออ
น่าจะชื่อผู้หญิงมาก่อน
เอ
เอ
ไม่งั้นนะเด็ก
อ ยอดว่าถ้าเป็นผู้ชายจะอะไรดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตัว
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นน่ะ
แล้วน้องตอบไปเยอะไหมเรื่องนี้
ยังไม่ได้ตอบน้องแค่เล่าให้ฟังว่า
ตอบเยอะ
น้องไม่ได้ตอบ
เอาตอบ
ตอบ
เรา
เยอะหรอ
เราดูค่อนข้างกังวล
เยอะน้องตอบไปเยอะ
เออน้องแค่บอกว่าเราชอบพูดผิด
เราดูค่อนข้างกังวลนะ
เราพูดในสาม
เออ
ไม่
แต้ม
น้องบอกแค่ว่าเราชอบพูดผิด
ใช่ใช่ใช่
น้องน้องยังไม่ได้
ไม่
ชอบออกเสียงผิด
แต่
เออ
แต่แต่จำจำได้จำได้จำได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลบอกยาย่าด้วยว่า
เนี่ยนึกนึกระหว่างเนี้ยนึกอยู่นะเนี่ย
ใช่
เออ
แต่บอกยาย่าด้วยว่าสงสารพี่นักข่าวด้วยบางทีก็ออกเสียงไม่ได้เหมือนกัน
ออกเสียงไม่ถูก
เออ
เออสงสารพวกพี่ด้วย
เออเดี๋ยวสะกดไม่ถูกด้วยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถึงเวลาบอกแล้วจะบอก
อ่า อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะได้เวลาแล้วขึ้นเวทีขึ้นเวทีอ้าว
ขอครับ
รัชดาลัยคืนเวทีรัชดาลัยแล้ว
ใช่ครับอีกแค่สองวันก็ขึ้นเวทีกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็
ค่ะ
ตื่นเต้นครับครั้งนี้กลับไปซ้อมกันก็ ก็ได้เจออะไรใหม่ๆครับพี่บอยก็ได้ให้ guideline อะไรใหม่ๆนะครับผมอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็คงไว้อะไรที่มันดีได้กว่าเดิมอะไรที่มัน
อืม
แค่ไปรอพี่หนุ่มกรรชัยกันทุกอย่างนะ
แบบ อีกนิดนึงนะ detail เล็กน้อยนะพี่บอยก็มีแบบ
เติม
เสนอมาปรับมาอะไรให้ให้ให้มันมีความแบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นก็เพราะฉะนั้นใครที่ดูไปแล้วรอบก่อนอันนี้
อืม มาดูซ้ำได้
ก็ มาดูซ้ำได้นะครับผม
อ๋อ
เออ
ครับ
มันไม่มันแสดงว่ามีการปรับเปลี่ยนพอสมควร
ไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแบบแบบชัดเจนนะน่าจะเป็นในเรื่องของ direction
อืม
ครับ inner ของนักแสดงด้วยอะไรอย่างนี้มากกว่าครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีพี่ชายชาตโยดมมาเล่นนะครับผม ในช่วงที่พี่กบติดธุระสำคัญจริงๆที่ไม่สามารถที่จะมาร่วมแสดงได้จริงๆ
เออ
ไอสิ่งที่อ่ะ
อย่างการกลับมาครั้งนี้มีหมอหมอบอกว่าต้องระวังในฉากไหนไหมหรือว่าห้ามโลดโผนแค่ไหน
ค่ะ พวกบูแอคชั่นเราอ่ะพี่แบร์
หมอก็บอกคือหมอก็ final แล้วว่าใช้งานได้ปกติแล้วตอน
อ่าร้อยเต็ม
อ๋อ
นี้ครับ
ร้อยเลย
เต็มเต็มร้อยแล้วครับเต็มร้อยแล้วแต่แค่ว่าก็อย่าไปทำอะไรที่มันแบบเออเสี่ยงหรือว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อีกอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
อืม
ประมาณนั้น
อืมอืม
ฉากซีนแอคชั่นอะไรเราต้องแบบว่าเพิ่มหรือลดหรือปรับเปลี่ยนอะไร
อืม
คือทีมงานนะพยายามที่จะแบบ
ยังไงไหมพี่แบร์ save เรา
push ให้เราแบบเออเปลี่ยนท่าหรือว่าแบบเอออย่าทำเลยท่านี้อะไรเงี้ยแต่เรา
อ่า
อืม
รู้สึกว่า เราเราสามารถทำได้เพราะเพราะว่าเรามั่นใจแล้วคือผมก็ไม่ได้แบบอยู่บ้านแล้วก็นั่งแบบเฉยๆอย่างเงี้ยผมก็พยายามที่จะแบบฝึกท่านั้นท่านี้แบบ
อืม
โยคะใช้ยืดมืออะไรเงี้ยครับคือแบบพยายามให้มันกลับมาใช้งานได้เร็วที่สุดและเต็มประสิทธิภาพที่สุดอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ
แสดงว่า อ่า
ความพร้อมพี่แบร์เท่าไหร่ตอนนี้ร้อยหรือยังฮะ
ตอนนี้ใจใจเกินร้อยแล้วครับต้อง
นี
อ่
ต้องต้องต้องกลับมาทำให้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 สนุก
แล้ว audience ใหม่ๆที่เขาก็จะตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอ audience ใหม่
ก็ฝากถึงแฟนๆธี่หยดด้วยแล้วกันนะครับ
อ่า
ดูธี่หยดแล้วก็มาดูละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical ด้วย
ๆเออ
เออ
ล่าสุด
ครับผม
รัชดาลัยเขาปล่อยอัลบั้มเพลงฟ้าจรดทรายให้เราไปร้องด้วยนะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ก็
โหเลิศเกิน
ก็ถือว่าเป็น
เลิศเกินเห็นไหมล่ะ
เป็นอัลบั้มที่แบบที่แบบ คือคนที่ได้ดูเวอร์ชันนี้ก็คงอยากที่จะ
ฟังเพลง
มีเพลงไว้ฟังหรือบางคนที่เอ่ออยากรู้ว่าจะมีเพลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในหนังเอ่อในในละครเวทีเพื่อที่จะได้ไปร้องหรือไปฟังก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้หรือว่าไปฟังใน
อ่า
stream streaming ได้แล้วตอนนี้
อ่าโอเค
อ่ะแล้วอย่างอย่างกับพี่ชายอ่ะอย่าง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 กับพี่ชายที่เขาจะมาเล่นเจ็ดรอบแทนพี่กบมันเข้าขาหมุเป็นหนึ่งเดียวกันหรือยัง
คือก็ซ้อมกันเยอะแล้วครับซ้อมซ้อมกันเยอะแล้วระหว่างระหว่างประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเราก็ซ้อมกันบ่อยมากๆครับผมก็ก็ผมว่า แต่ละคนก็มีแต่ละสไตล์ครับผม
อืม
อ่าแต่ละสไตล์เพราะฉะนั้นถ้าใครดูพี่กบแล้วอยากไปดูพี่ชาย
ก็ซื้อตั๋วเข้าไปอีก
ก็ดูได้อีกครับ
เออดูซ้ำได้
เออลดเกินแสดงว่าเซอร์ไพรส์ที่มันจะได้เห็นพี่แบร์ยังมีอยู่เหมือนเดิมไอซีนเซอร์ไพรส์ต่างๆ
เออ อืม
มีครับมีครับความสนุกยังยังเหมือนเดิมครับผมรับรองว่านี่เป็นอีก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 หนึ่งศาสตร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆที่ผมได้ได้ได้ทดลองทำมันแล้วก็รู้สึกรักมันไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ใครที่ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ดูนะครับก็เรียนเชิญครับฟ้าจรดทราย
อ่า อืม
The Musical
ค่ะนะ
เหมือนเดิม
นี่เออ
ไม่ได้ครับ
ของแท้อยู่แล้วอืม
ของแท้ของแท้ ดูซิกแพคก็คุมแล้ว
ยอมร้องไม่ดีร้องเพี้ยนไม่เป็นไรครับ
แต่ตรงนี้ต้องอยู่
ดูซิกแพค
ของ
แต่ต้องอยู่
ต้องซิกแพคผมต้องได้
ซิกแพคต้องอยู่
เออ
ผมไม่เป็นไร
ซิกแพค ซิกแพคต้องอยู่
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่แบร์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่แบร์ขอบคุณนะณเดชน์